สวัสดีครับ พี่น้องครับผม เจอกันกับผมอีกแล้วครับ เช้านี้ครับผม ลุงรัฐอยู่หรือเปล่าโอ้อยู่ ลุงรัฐส่งข่าวมาว่าได้นกคารมมาตัวหนึ่งครับ พี่น้องครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมครับ พี่น้องครับมื้อนี้ ว่าได้นกคารมมาตัวหนึ่ง แบบใดบุ สิไปเหตุงานครับ ผมมื้อนี้มีงานครับ พี่น้องครับมีงาน ไปเหตุงานครับแต่ว่ากันมาแวะลุงรัฐก่อนเนาะครับเนาะ อยู่ครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนนกคารมน้ำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้เช้านี้ครับ ก่อนที่ไปเหตุงานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับสวัสดีครับลุงรัฐ
ครับ
ได้ยินข่าวว่า ได้นกคารมมาใหม่
วานนี้เห็นไปส่งเพื่อนเห็นมันจะเข้านอนแล้วไงก็เลยไปต่อข้างต้นมันเลยอีกวันหนึ่งเช้า เข้าเลย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยธรรมดาไปตามไปทั้งนั้นหลาย
เนี่ยแหละครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพามาดูครับผมเป็นนกเฉลยใหม่
ไปหลายเที่ยวแล้วไม่เคยได้นกตรงนั้นน่ะมันรู้เขาต่อกันเยอะ
เป็นนกเฉลย ผมก็เลยว่าเอ๊ะมาดูตัวหน่อย
เขาต่อกันเยอะตรงนั้น
นะครับ เสียงมันดีนะครับ พี่น้อง
ก็ตามสามกุกเต็มกันอยู่ไม่เข้า
ตัวในนี้ใช่ไหมลุงรัฐเนาะ
ได้นะตัวในตัวกลางนั่นแหละ นั่นแหละตัวขยับไปขยับไปนี่โดดมานี่โดดมานี่
นี่เนี่ยครับ โอ้ลายมันแมงรัด
ลายสวยนะ
นี่ครับพี่น้องครับผมตัวเจ้านกคารม ลุงรัฐต่อได้ โอ้
ตีเย็บยันนู่นเลยนะ
ขาเริ่มเลย
ขาใหญ่
ไล่ครับพี่น้อง มันมีคารมมานะ
อารมณ์หนาอยู่
นี่เนี่ยตัวข้างล่างครับพี่น้องนี่ครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้แหละครับ นี่ตัวนี้แหละครับพี่น้องครับผม
โอ้แต่ตัวกว่าจะเข้าได้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เหมือนกันแหละ ถึงจะติดนะ มันก็คูใส่งั้นแต่มันไม่นั่นไม่โดดทุกที
ไม่โดดใช่ไหมงวด
ไม่โดด
โอ้
รอบแรกไม่โดด รอบแรกไม่โดดทีนี้ มอไซค์มันมาจอดพอดีรับคนตรงนั้นก็เลยมันบินออกมาครั้งที่สอง
ขาแดง แป๊ดเลยนะงวดเนาะ ขาแดงแป๊ดเลย
สายบนเลยขาแดงครับเลย ขึ้นสายบนแล้วโดดลงมาก็ประมาณสัก10
นี่
นาทีถึงจะเหยียบ
ปีกก็ชิดดีนะงวดเนาะ
คูใส่กันนานคิดดี คูใส่กันนานมันถึงเหยียบมันค่อนข้างจะรู้ด้วยนกตัวนี้แต่มันหวงเท่านั้นเอง มันหวงต้นมัน
โอ้ขาแดงแป๊ดเลย
ถ้าต่อกลางวันไม่ติดแน่นอนรถกระตุนนกตัวนี้ไม่ติดแน่นอน ที่ไปแต่เช้าแล้วก็มันข้างที่นอนมันด้วยไง
ใส่ข้างที่นอนมันเลยใช่ไหมลุงรัฐ
ใช่ใช่คนละฝั่งเลย คนละฝั่งที่นอนที่แรกตัดสินใจว่าจะไปแย่กลางคืนด้วยซ้ำไปนะตรงตัวนี้ <laughs> เรียกว่ารอฟังเสียงดูนกเป็นยังไงก็เลยไปต่อแต่เช้าดูโอ้คารมเว้ย
โอ โอ้หางเป็นเส้นเดียวเลยนะ
นกตัวนี้คารม
นกตัวนี้สวยสวยครับ เอ็นรัฐไม่มีกรงใส่เลยบอก
ไม่มีกรงใส่เดี๋ยว ไม่มีตอนนี้ไม่มีกรงเลย
ว่าจะมาดูตอนตัวนี้คัดขึ้นกรงว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่ามันสวยครับผม
น่าจะขึ้นเร็วมันอยู่ในชุมชนคนเยอะไง น่าจะขึ้นเร็วไม่กลัวคน
เดี๋ยวดูตัวตนชัดๆมันก็ไม่นิ่งครับพี่น้องเนี่ยตัวอยู่
นี่ ที่สอง
ตัวที่สองเนี่ยครับ
ลง ตัวหลังสุดตอนนี้หลังสุด
ก็จะมาดูตัวชัดๆหน่อยนี่ เนี่ยตัวที่เห็นแต่หน้าอกเนี่ยครับผม อกตั้งๆนะครับนี่ ตัวนี้ครับพี่น้อง
รอบแรกมายืนหมุนไปหมุนมาแต่ไม่ยอมโดดไม่ยอมเข้าใกล้ หมุนอยู่นั่นแหละ มารอบสองถึงได้โดดลงมาใกล้พอใกล้ปุ๊บ เจ้าอ่างเขาคูใหญ่เลยไงมันก็เลย เข้ามาใกล้อีก
มี ขัดหนึ่งขัดสองเลยใช่ไหมลุงรัฐ
ขัดหนึ่งขัดสองเลยนี่
แต่ว่าไม่มีอ่างใช่ไหม
ไม่อ่างไม่อ่าง
ไม่อ่าง นี่ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับมันอยากหดแน่เนี่ยครับตัวนี้ละ อุ้ยดูเก็บหางดิลุงรัฐเก็บหางเป็นเส้นเดียวเลยนะ
เก็บเส้นเดียวกันเลยอ่ะ
ผมว่านกเนี่ยนกเก็บหางเป็นเส้นเดียวเนี่ยนกน่าเลี้ยงด้วยนะ จริงๆหาง
น่าจะขึ้นไวนกตัวนี้
หางเส้นเดียวแหลมปิดอย่างเงี้ย โอ้ไล่ไหม มักนำนกตัวนี้มักนำ ไล่อยู่เถาปีกเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นเลย
นี่บอกใส่ปลอกขาวันนั้นยื่นต่ำที่ขนาดเลยยื่นเตี้ยยื่นต่ำ มาเมื่อนั้น
แต่ว่ามันอาจจะ ผมว่าสนาปีกมันแหลมมันอาจจะดิ้นหน่อยเด้อแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรโอ้นกขาแดงแป๊ดเลยงอด
ขาแดง พริกแห้งเลย
ขาแดงแป๊ดเลยนี่ครับตัวนี้ ขาแดงนึกว่ามันขานกพิราบเลย โอ้แต่เก็บหางเป็นเส้นเดียวนี่นะ คักขนาดเลยวะ
นั่นแหละแบบลูกมันสิกูเป็นอ่างคือจังได
เอาลองเทียบคู
คล้ายคล้ายคล้ายๆเลยอ่ะ
เอาครับพี่น้องลุงรัฐบอกว่ามีนก
มัน
ลูกมันคูอ่างหรือเปล่าว่างั้น
ตรงจะอ่างก็ไม่อ่างนะมันใกล้เคียง
ลุงรัฐเอามาคูใส่กันก็ได้
ไอ้นี่ก็
เอามาคูใส่กันลองดู
ตัว ไอ้นั่นไอ้แพ็คคู่เนี่ยออกคารมเลยเมื่อเช้าเนี่ยเขาเรียกไงคารมนี่
นะ นกหลายคือนกหลายกว่าเก่าครับ
ออกลูกคารมเลยเขา ออกคารมเยอะอยู่
นกหลายกว่าเดิมแต่กรงรวมโอ้
แพ็คนั่นออกคารมอยู่
ขี่ไหม
โอ้โห
บ่เคาะเลยตัวเนี่ย
กินลูกๆมาเคาะเลย เอากูลูกเอา ฟังนะ มันจะอ่างก็ไม่อ่างมันโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ปลายเสียงมันจะอ่าง
อ๋อนกคูมันอาจจะคูขึ้นดาน
เออ
โกโก้
เออ
โกโก้
แต่ไม่ถึงก็อ่าง
ครับ
แรกแรกโอ้โหเลยนะ แรกแรกรอบแรก
มันคูดานคูขึ้นดานโกโก้ โกโก้ โกโก้ประมาณนี้ไงวัด
เออ
โอ้ขี่ไหม
เขาก็เจ็บหางดีกันเลยมาเนี่ยเจ็บหางดีนะ
โอ้พี่น้องครับผม ฉี่กำแพงครับผม ขี้ฐานรังผึ้งโอ้ เป็นไง มันปีหรือยังรัดนกตัวนี้
เกือบปีแล้ว
เกือบปีแล้วใช่ไหม นกลูก
ประมาณ8-9 เดือนน่ะ
ป๊าดฉี่ฐานรังผึ้งเลยตัวนี้ คือโหดเถอะวะ นะครับ ตามโบราณหรือตามไอ้นั่นบางคนคนแก่ก็บอกว่ามันดีนะรัดนกขี้แบบเนี้ย
นะ
นะครับ นกขี้แบบนี้ตาม
ไอ้นู่นก็กำแพงเหมือนกันไอ้นู่นไอ้ที่ว่าปอกขาแดงน่ะ
เป็นโอ้เป็นกำแพงเลยครับพี่น้องบางตัวขี่กระจายกระจายเด้อครับหาเบื้องยากเด้อครับนกแบบขี่แบบขึ้นกำแพงกำแพงดิ โอ้ ถึงเคาะแล้วก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมลุงรัฐ
เป็นแบบนี้ตลอดเลยเอาเคยออกอยู่ แล้วก็เป็นมาเหมือนเดิมมัน
เจ้านกลูกครับตั้งแต่ผมเคยทายเฉลยใหม่ๆพุ่นแหล้วครับ ทุกมือนี้เป็นโอ้เป็นนกแล้วครับ ถึงไปฝึกก็ไปฝึกได้แล้วน้องรัฐเนาะเนี่ยเนาะ
ได้เคยเข้าพะเนียดแล้ว เนี่ยเคยเข้าพะเนียดเล่นเล่นทำเนี่ยนี่เนี่ยแผ่นนี้
มันนิ่งเลย
ขึ้นไปก็ขันเลยว่าลูกนกลูกเนาะ
อันนี้เจ้า บอกปีกตกกับปีกหักข้างหนึ่งพะเนียตี
เล็บยังมารุดอีกเล็บหนึ่งไหมมาคัดเข้าไปเนี่ย
ตามมัน
มาคัดกับ
ตามมันครับผม
ไอ้ มันเป็นอย่างแต่ว่า
ว่าเป็นหยัง
เห็นนกแล้วเอิญเอาดี ออกโกโกโก้เลยแหละตัวนี้
บักไหนเล่นอยู่นะครับ
นั่นแหละบักอ่าง
โอ้บักอ่างมันคือแน่นอนแต่บักอ่างมัน
บอกขาแดงคู่กันนั่นไอ้นั่นโยน้
โอ โอ้แต่สวยน้องรัดเนาะ
สวย
นกลูกตัวนี้สวยครับมันเป็นนกมันก็เลยมัน แต่ว่าก็ ยาวๆก็ได้น้องรัดเนาะข้างกเขาสิเล่นลองเบิ่ง
ยาว
ทำยาวๆไป
นกลูกต้องปล่อยยาวเลยแหละ
ครับ
ที่ว่าขึ้นเล่นเล่นให้มันชินป่าเฉยๆ
เออ
ให้มันชินต้นไม้มันไม่เคยเห็นต้นนั้น
ให้มันชินต้นไม้ โอ้มันคูขึ้นดาน มันคูขึ้นดาน
นั่นแหละแต่ก่อนก็ไม่
โกโก้
เป็นอย่างนี้นะนี่มันเพิ่งจะเป็น
ครับ มันบ่ชัดอะนะ
บ่ชัดบ่อ่างชัด
ครับมันบ่ชัดถ้าอ่างก็ต้องให้มันชัดๆคือจังพวก
โอ้โหเลยนะไอ้นี่มันคล้ายๆว่ามัน
ครับผม วันนี้หยุดหรือไปไหนวันนี้
ทำงาน
ผมก็ทำงานเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ไปต่อนกอีกแล้วครับอาทิตย์นี้พี่น้องครับผม
ทำไฟให้เขาหน่อย
โอ้แต่มันเชื่องดีเนาะรัฐเนาะนกลูกเนี่ยเชื่องดี
เชื่อง เชื่องมากตัวนี้
นี่แหละครับ ก็เหมือนผมเอานกลูกไปกับลุงรัฐนั่นแหละว่าจะเอากลับบ้านนอกครับให้มันเชื่องเชื่องแบบนี้แหละ ต่อไปให้มันเล่นคน สวย นกตัวนี้แต่สำคัญเนอะมีของดีเลยครับนี่ ขี้
แต่นี่ไม่ขึ้นที่มาจากสามพรานไม่ขึ้นตรงนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ขึ้นเพราะว่า
รังผึ้งกำแพง ไม่ขึ้นบ่
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นจับใส่กรงใหญ่ลุงรัฐเอาใส่กรงใหญ่แล้วก็เอาตัวนั้นออกมาดูชัดๆหน่อย
แต่ว่า ตอนที่จะไปเอาตัวหมายเลยแหละใช่เลยใช่
นะ เอาใส่กรงใหญ่
ใช่ชัวร์เลยเอาใส่กรงใหญ่เนาะ
เอาใส่กรงใหญ่เลยเดี๋ยวนี้เลย
แล้วก็เอาตัวนั้นออกมา
แล้วก็จับ เอา จับตัวนั้นขึ้นมาไป <laughs> ไปลุงรัฐไป <laughs> เอาตอนนี้เลย
<laughs> เอาตอนนี้เลยเหรอ
<laughs> ดูตัวตนมันชัดๆเลย ตัวไหนไม่ขึ้นก็ เอาครับพี่น้องครับ
หาแล้วแหละไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นก็ปล่อยมันใส่กรงใหญ่ไป
เพราะว่า
โอ้กุญแจไขกรงใหญ่บ่มีครับพี่น้อง นี่ครับบ่เป็นหยัง มือหน้าแจไขกรงใหญ่ไม่มี
ลืมกุญแจอยู่บ้าน ไม่ได้แฝนมา
แต่ว่ามันยังมันหดอยู่เนาะมันมาใหม่เนาะ
มาใหม่ยังกดอยู่
โอ้ยไล่ไหมครับผมอยากเบิ้งตัวตนชัดๆนะไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงรัฐเอาขึ้นก็ได้
วันหลัง
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง เสียงกลางไปใหญ่บ่ลุงรัฐ
เดี๋ยวกลางไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหม
กลางๆนี่แหละ
กลางๆนะ ผมว่าเป็นนกกูกเดียวเองรัฐ
ไม่ได้โยนให้ฟังมีแต่เรียกอย่างเดียวเลย นะมันเข้าไปในป่าแล้วนะ ไอ้เจ้าอ่างโยนแล้วไอ้นี่ยังเรียกอย่างเดียวเลย มันไม่ยอมโยน
มันต่างกันนะลุงรัฐ มันต่างกันกับทุกตัวนะทุกตัวเนี่ย หางบานเพราะว่าอะไรนะ นกใหม่เนี่ยหางบานตื่นตกใจนะแต่ดูตัวนี้นี่ลุงรัฐเนี่ย
ไอ้นี่เก็บเลยเนี่ย นี่เก็บหางดีเลย
เลี่ยมปิดเลยอ่ะ โอ้ แต่ว่ามันอาจจะ นั่นหน่อยเด้อมันอาจจะทรงดิ้นหน่อยแต่ว่าไม่
แต่ถ้าอยู่เดี๋ยวอยู่ใกล้คนก็โอเคแล้วล่ะ
ครับไม่เป็นไร ลุงรัฐต่อ
เนี่ยพวกอารมณ์มันนี่แหละออก เยอะอยู่
คารมมันเยอะใช่ไหมลุงรัฐ
เนี่ยออกก็ทีหน่อยด้วย แต่ว่ามันก็ไม่ ที่มันเรียกมันก็ไม่เหมือนไม่ตรงออกจากเป็นลูกผสมหรอก
นะ
ลูกผสมมันก็ต้องกูไม่ฟังใครเลยใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันก็แบบเหมือนคารมป่านี่แหละ
มันจะทีอยู่แล้วลายสนับปีกมันให้นะ สวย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 นกตัวนี้สวย เข้าท่าเข้าท่าใช้ได้ใช้ได้ลุงรัตใช้ได้ ใช้ได้เลย นู่นนะครับผม ดูครับ
มีแต้มปลายๆหน่อย
เออสวยสวยครับสวย
แต้มประมาณ3 จุด
เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยเอากรงมาคัดขึ้นลุงรัต
มันไม่ใช่แต้มไม่ใช่แต้มเป็นจุดใหญ่เลยมันแต้มอยู่ปลายๆ
เดี๋ยวค่อยเอากรงมาคัดขึ้น
ก็มาเกิดขึ้น
โอ้โหอ่างดิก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 เลยนะ
โอ้
ดิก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 เลยไม่ได้เลย
แต่มันเสียอย่างหนึ่งตอนชอบจะออกไปตีเขาอย่างเดียวนกเข้ามาเนี่ยมันลน
มันยังคึกคักอยู่ไงลุงรัตมันยังคึกคักมันยัง
แต่ว่าถ้าต่อนานๆเข้าไปแล้วจะนิ่งเริ่มนิ่ง ถ้าใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเลยแรกๆเช้าๆเนี่ย
ครับลงพื้นลงรัดนู่นขาแดงแป๊ดเลยเนาะ
แป๊บเลย
โอ้ เดี๋ยวให้มันอยู่กรงใหญ่สักวันสองวันพอให้มันกินข้าวเป็นก่อนก็ได้
เดี๋ยวก็จะ นั่นแหละ
ปั๊บ โอ้นกตัวนี้สวยครับผม นกตัวนี้สวยนกไม้ตัวนี้สวย ลายเนี่ยติดเลย โอเคครับผมพี่น้องครับ ขออนุญาตไปเหตุงานก่อนครับกับลุงรัตแยกย้ายกันมื้อนี้บ่ได้ไปต้อนกครับ
ไม่ได้ตอนนกทำงาน
บ่ว่างเนาะเสียนายกับเราเนาะเสียนายโอ
โอ้ยจะมาได้เลยมาเนี่ย
้ ยพนมตาชูเนี่ย
โทรมาหาสิมาได้
ครับ เล่าขนาดเลยครับเอาโอเคครับ
อาทิตย์หน้าเมื่อวางแล้วว่ะ
อาทิตย์หน้าบ่ว่าง อาทิตย์นี้ว่าง
ว่างเขาก็บ่ว่างเนาะ
โอ้ เข้าบ่ว่างครับผม
นัดเขาแล้ว
ครับผมก็คือกันครับผมมีงานด่วนเหตุงาน
นัดเขาเห็นงานแล้ว
โอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมกับลุงรัตขอลาไปก่อนครับลุงสวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
โอเคเนาะ ครับ <laughs>